สรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อกรุณาทราบดังนี้ครับ พิธีลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พันโทพีรรัตน์ ประถมจินดา ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบเจ็ด ได้นำคณะนายทหารของหน่วย ลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ ศาลาศิริราช ร้อยปี โรงพยาบาลศิริราช กรุงเทพมหานคร หนึ่ง ร่วมงานวันทหารผ่านศึก เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พันโทพีรรัตน์ ประถมจินดา ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบเจ็ด เป็นประธานงานวันทหารผ่านศึก ของชมรมทหารผ่านศึก และทหารกองหนุนของอำเภอจุน และอำเภอภูซาง ณ ศาลาอเนกประสงค์ บ้านทุ่งใหม่พัฒนา ตำบลห้วยข้าวก่ำ อำเภอจุน จังหวัดพะเยา โดยมีสิบเอกชาตรีสิงห์ทอง ประธานชมรม ให้การต้อนรับ และมีผู้เข้าร่วมพิธีจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน สอง การอบรมศีลธรรม เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบเจ็ด ได้นำกำลังพลและครอบครัว เข้ารับการอบรมศีลธรรมประจำเดือน โดยมีพระครูสุวรรณธรรมนิวิทย์ รองเจ้าคณะอำเภอดอกคำใต้ เป็นผู้บรรยายธรรม และมีการฝึกสมาธิแบบผ่อนคลาย ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สาม การทดสอบร่างกายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบเจ็ด ได้ทำการทดสอบร่างกายของกำลังพลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครั้งที่หนึ่ง ณ กองบังคับการกองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบเจ็ด ผลการทดสอบกำลังพลผ่านเกณฑ์ทุกนาย สี่ การอบรมโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบเจ็ด จัดกำลังพลเข้ารับการอบรมเรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โดยมีวิทยากรจากสาธารณสุขพะเยา และโรงพยาบาลพะเยา ณ ห้องโมเดิร์นไนท์สเตชันโมดุลของหน่วย ห้า การฝึกอบรมเชิงปฏิบัติ การผลิตเตาชีวมวลแกลบ เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบเจ็ด ได้จัดกำลังพลเข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติ การผลิตเตาชีวมวลแกลบ ชีวมวลฟืน ตามโครงการส่งเสริมการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม กวานพะเยาแบบมีส่วนร่วม ณ แหล่งสมาคม ค่ายขุนเจืองธรรมิกราช หก การเดินทางไกลประจำเดือน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบเจ็ด ได้นำกำลังพลฝึกเดินทางไกลประจำเดือน โดยใช้เส้นทางจากที่ทำการตำรวจตำบลแม่สุกถึงโรงเรียนบ้านแม่สุก และได้ร่วมกับราษฎรบ้านแม่สุก ปรับปรุงซ่อมแซมรั้วโรงเรียนบ้านแม่สุก ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย งานด้านการรักษาความสงบเรียบร้อย ในฐานะผู้รับผิดชอบระดับอำเภอ มีการปฏิบัติงานที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง มอบอุปกรณ์การเกษตร เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พันโทพีรรัตน์ ปฐมจินดา ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบเจ็ด ได้เดินทางไปมอบอุปกรณ์การเกษตร แก่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เพื่ออาหารกลางวันนักเรียน ณ โรงเรียนบ้านจุน ตำบลห้วยข้าวก่ำ อำเภอจุน จังหวัดพะเยา โดยมีผู้อำนวยการ คณะครู และนักเรียน โรงเรียนบ้านจุน ให้การต้อนรับ สอง การปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรม เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบเจ็ด ร่วมกับนายอำเภอจุน และผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรจุน กระทำพิธีปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรม โดยบูรณาการกำลังสามฝ่าย เพื่อป้องปรามอาชญากรรม และรักษาความสงบเรียบร้อย ภายในพื้นที่อำเภอจุน จากการปฏิบัติการตรวจความเรียบร้อยในพื้นที่ร้านอาหาร และแหล่งสถานบันเทิงต่างๆ ไม่พบการกระทำผิดและสิ่งผิดกฎหมาย การปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สาม การตรวจเยี่ยมให้ความช่วยเหลือราษฎรผู้ยากไร้ เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบเจ็ด ได้เดินทางไปพบปะนายส่วนแก้ววันใจ ราษฎรผู้ยากไร้ บ้านห้วยเจริญราษฎร์ ตำบลเจริญราษฎร์ อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา เพื่อตรวจการเตรียมการช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนผู้ยากไร้ ตามโครงการ หกสิบ หลัง หกสิบ ฝาย เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีหัวหน้าสำนักงานปลัดเทศบาลตำบลเจริญราษฎร์ให้การต้อนรับ และเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบเจ็ด ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้ในพื้นที่ตำบลพระธาตุขิงแกง อำเภอจุน จำนวนสองหลัง คือ บ้านของนางบัวติ๋มชัยมงคล บ้านเลขที่ หนึ่งร้อย หมู่หนึ่ง และบ้านของนายวุฒิมาไกล บ้านเลขที่ หนึ่งสามเจ็ด หมู่เจ็ด ทั้งนี้การดำเนินการดังกล่าวเป็นความร่วมมือระหว่างกำลังพลของหน่วยและราษฎรในพื้นที่ ปัจจุบันดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองหลัง สรุปการช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนผู้ยากไร้ทำการสำรวจแล้วจำนวน สิบสอง หลัง อำเภอแม่ใจจำนวน สาม หลัง ดำเนินการไปแล้ว สอง หลัง อีกหนึ่งหลังอยู่ระหว่างการดำเนินการ อำเภอจุน จำนวน เก้า หลัง ดำเนินการไปแล้ว สาม หลัง อีก หก หลังอยู่ระหว่างการดำเนินการ สี่ ร่วมกิจกรรมอำเภอยิ้ม อำเภอจุน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบเจ็ด เข้าร่วมกิจกรรม อำเภอยิ้มเคลื่อนที่ของอำเภอจุน จังหวัดพะเยา โดยมีนายศักดิ์ชัย โชติมานนท์ นายอำเภอจุน เป็นประธาน ณ วัดห้วยไคร้ ตำบลทุ่งรวงทอง อำเภอจุน จังหวัดพะเยา ผลการปฏิบัติ ราษฎรมีความพอใจเป็นอย่างมาก มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม จำนวน สองร้อยห้าสิบ คน ห้า ตรวจพื้นที่ขุดอ่างกักเก็บน้ำบ้านห้วยไคร้ อำเภอจุน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปลัดอำเภอจุน กำนัน และผู้ใหญ่บ้าน ตำบลทุ่งรวงทอง ได้เข้าหารือกับผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบเจ็ด เรื่องขอความอนุเคราะห์ช่วยขับเคลื่อนการขุดลอกอ่างกักเก็บน้ำบ้านห้วยไคร้เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งและประปาในหมู่บ้าน มีพื้นที่ดำเนินการจำนวน ห้า ไร่ จากพื้นที่อ่างเก็บน้ำ ห้าสิบเอ็ด ไร่ ซึ่งจะมีราษฎรได้รับผลประโยชน์จำนวน สอง หมู่บ้าน สี่ร้อยห้าสิบ หลังคาเรือน ทั้งนี้การดำเนินการจะไม่ใช้งบประมาณจากทางราชการ แต่จะให้ผู้ประกอบการขุดและใช้ประโยชน์จากดินที่ขุดได้แทนค่าจ้าง การดำเนินการของหน่วยจะนำปัญหาดังกล่าวเข้าหารือกับกองกำลังรักษาความสงบจังหวัดทหารบกพะเยา โดยให้นายทหารรัฐธรรมนูญตีความ หากไม่ผิดข้อกฎหมาย จะขอความกรุณาให้กองกำลังรักษาความสงบจังหวัดทหารบกพะเยา เป็นหน่วยผลักดันต่อไป หก ตรวจเยี่ยมผู้ประกอบการอาชีพเลี้ยงปลาในกระชัง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบเจ็ด เข้าสังเกตการณ์การดำเนินการขุดลอกร่องน้ำตามโครงการพระราชดำริ มูลนิธิอุทกพัฒน์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี บริเวณหนองเล็งทราย อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา และได้เข้าพบปะกับราษฎร ผู้ประกอบอาชีพเลี้ยงปลาในกระชัง บริเวณหนองเล็งทราย เพื่อสอบถามปัญหาในการประกอบอาชีพ และผลกระทบของภัยแล้ง ผลการปฏิบัติไม่พบปัญหาแต่อย่างใด ปริมาณและคุณภาพของน้ำในหนองเล็งทรายอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เจ็ด ร่วมงานการพัฒนาศักยภาพการศึกษาท้องถิ่น เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบเจ็ด เข้าร่วมงานการพัฒนาศักยภาพการศึกษาท้องถิ่น ณ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ตำบลแม่สุก โดยมีปลัดอำเภอแม่ใจ และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สุกให้การต้อนรับ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สองร้อย คน